งรวมพลคนสี่ภาคนะครับ ขอเชิญเลยครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดทำลาย ถึงคู่ค่า
เห็นหรือยัง เราเห็นนายกมาทางนี้ไหม
ที่นี่เขามีอะไรกัน ที่นี่เขามีอะไร
เห็นกันหรือยัง
ไอ้นี่นางนายกมันอยู่ไหนเดี๋ยวหาหน่อย
ที่นี่เขามีอะไรกัน
หายหน่อยมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มันไปทางนี้เหรอ นี่คุณนายก ใช่ไหมคะอุ้ยทำไมไม่อยากเจอชาวนาเหรอ ว่ายังไงหนีทำไม หนีทำไมหนีชาวนาทำไม เมื่อไหร่จะจ่ายเงินค่าข้าว
ก็บอกแล้วไง คุณชาวนา
ล้อมไว้พวกเราล้อมไว้
ก็บอกแล้วไง คุณเป็นใคร คุณเป็นแค่ชาวนา ขนาดอธิบดีข้าราชการใหญ่ๆโตๆเขายังเป็นลูกน้องฉันและฉันยังสั่งได้ ก็เมื่อวานก็ดิฉันให้ทนายไปแล้วนี่คะ
ไม่ได้ตอนนี้ยื่นไปแล้ว
15 วันฉันบอกแล้ว15วัน
ไม่ได้แค่วันที่29ไม่มีเวลาให้คุณอีกแล้วคุยฉันหน่อย ดักไว้เดี๋ยว
จัดการเลยจัดการเลย
พวกไหนเอามดแดงมาหรือยัง
ข้าราชการใหญ่ๆโตๆฉันยังสั่งได้ นี่แค่ชาวไร่ชาวนามาจากไหนกันนี่มาจากไหนกันมั่งเนี่ย
มาจากพิจิตร มาจากเชียงรายมาจากศรีสะเกษมาจากลำพูน
กระทรวงทบวงกรมอธิบดีข้าราชการใหญ่ๆโตๆฉันยังสั่งได้ รัฐมนตรีฉันยังสั่งได้แค่เนี้ย ไม่ประสาฉันไม่ว่างฉันเป็นธุระก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้คุณต้องจ่ายเงินชาวนาคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
บอกแล้ว 15วันเรื่องนี้เป็นเรื่องได้ยื่นให้ทนายไปแล้วนะคะคงจะพูดกันรู้เรื่องนะคะโอเคค่ะจะเป็นธุระค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณจะไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มีนั
คุณจะไปอยู่ที่แอร์เย็นๆไม่ได้
ดที่โฟร์ซีซั่นมีนัด
ไม่ได้ พี่น้องมวลมหาประชาชนคะดูสิคะดูนายกไม่ยอมพบประชาชนและพูดบิดเบือน
ไม่ว่างอ่ะนายกไม่ว่าง
ทำไมไม่ว่างคะ
ไม่ใช่หน้าที่น่ะให้ไปแล้วให้กับฝ่ายทนายไปแล้วอีก15วันน่ะ
เดี๋ ยวตกไปดิ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้
ตำแหน่งใหญ่โตกว่านี้ยังสั่งได้ยังพูดกันรู้เรื่องแล้วภาษาอะไรแค่ชาวนา
น้องชาวนาไอ้น้องชาวนา น้องชาวนาถอยมาหน่อย น้องชาวนาถอยมาหน่อย
จบปไหนจบปไหนจบปไหนชาวนาน่ะจบปไหน
เฮ้ยไม่ต้องคุยมาเจอกับโจร
จบป .4 ไม่มีใบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเรื่องละ
ใต้ เดี๋ยวมึงมาเจอกับโจรใต้หน่อยไอ้หาชาวนามันไม่กล้าเหมือนโจรใต้เว้ย มึงรู้จักไหมโจรใต้อ่ะ
โจรใต้
มึงรู้จักไหม
โจรใต้โจรกระจอกมันเป็นเรื่องของพี่ชายฉันมันเป็นเรื่องของพี่ชายดิฉันการ
ไม่ได้ ไม่ได้จัดการเลยเอามดแดงมา
เอาเลย
เอามดแดงมา
การ การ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 
เอามดแดงมา เอามดแดงมา
ชาวนามันไม่สะใจเว้ยมึงเอาน้อยหนาไหม
โอ้โห บอกแล้วเป็นเรื่องของพี่ชาย
ไอ้ห่ามันขู่ชาวนาแต่มันขู่โจรใต้ไม่ได้เว้ย
ไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกกาดพวกเรามากาดพวกเราเสื้อสีแดงๆเนี่ยไปตามมาไปตามมา
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่มีกี่คนหรอก
ไอ้ตู่ไอ้เต้นไปไหนไอ้ตู่ไอ้เต้นไปไหนมาสิ
ไอ้เหี้ยมันเข้าลูกมาแล้วมันกลัวโจรใต้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พอแล้วพอแล้ว
ตายแล้ว โอ้โห
มาช่วยแล้วโจรใต้มาช่วยแล้ว
ทรงผมโอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่จ่ายเงินชาวนาแล้วคุณอยู่รออะไร
ทรงผม น้องกัด หน้าตาเป็นไงนี่หน้าตาไม่ได้
คุณไปสิ คุณไปหาพี่ชายคุณก็
เดี๋ยว
ตู่เต้นเต้นตู่เต้นเต้นถ่ายแล้วโอ้โห
ไป
เดี๋
สะใจไหมกระโจรใต้
ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ
ไหนมึงบอกว่ามึงไม่กลัว
ไม่ได้กลัวแต่ไม่มีเวลาเข้าใจไหม
อ๋อมึงจะไปโฟร์ซีซั่นเหรอ
ทุกอย่างนะทุกอย่างได้มอบหน้าที่ให้กับทุกๆฝ่ายเขาไปแล้วนี่จะไล่ล่ากันจนไม่ให้ดิฉันมีที่ยืนเลยเหรอคะ
อ๋อที่ยืนในแผ่นดินที่ไหนก็ไม่ให้มึงยืนทั้งนั้นแหละเพราะมึงไอ้โจรปล้นแผ่นดินที่ไหนเขาก็รังเกียจ
ใช่
ที่ไหนรังเกียจ
อ๋อประเทศนอกเขารังเกียจในโลกนี้เขารังเกียจทั้งโลก
เราไม่สนประเทศนอกประเทศในเราไม่สน
อ๋อ แล้วมึงจะอยู่ที่ไหน
เรามาจากการเลือกตั้ง
เลือกตั้งอะไร
เรามาจากการเลือกตั้ง
ไหนบอกไหนอธิบายหน่อยสิว่าเลือกตั้งอะไร เลือกตั้งขี้โกงเหรอ
ยังไงดิฉันก็จะยืนอยู่ดิฉันขอตายกับประชาธิปไตย
สรุป
สรุปเลยค่ะนายก
สรุปเลยคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าค่ะอยากจะบอกลูกไปลูกไปเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไปอยู่ตรงนั้นนะลูกนะ เดี๋ยวเรื่องนี้แม่จัดการเองลูกอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นลูก จะเอาอะไรกันนักกันหนากับกฎหมายก็ดูสิคะเจตนารมณ์ มองที่เจตนารมณ์บ้างไม่ใช่จะเอาแต่กฎหมายไล่ล่ากัน มันไม่ถูกต้อง
และเจตนารมณ์จะโกงหรือเปล่าคะ2 ล้านล้านนะคะไม่ได้เสียดายอะไรคะทำไมไม่ออกไปสักทีคะ
เอ๊ะทำไมชาวนานี่มันฉลาดเหลือเกินเนี่ยฮะ
ชาวนารู้ทันนายกนะนายกสมองกวงๆเนี่ย
มันทำไม กวง ไม่ได้กลวงทำทุกอย่างโพยโพยโพยอยู่ไหนเราจะตอบไม่ได้อยู่แล้วโพยโพยเอ๊ะเลขานี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้อะไรเลยเห็นไหมมันเป็นงึกงึกงักงักน่ะ มาว่ามา
แล้วยังไง
ว่ามา แล้วยังไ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 งแล้วไง
แล้วจะออกวันไหนเนี่ยบอกว่าให้เวลาแค่วันที่29นี่นะมีนานี่นะไม่อันนั้นแล้วนะ
15วันนี้บอกแล้ว15วันนี้15วันนี้ได้ให้ทนายไปยื่นเรื่องที่ปปช.แล้วขอเวลาอีก15วันพูดกันให้มันรู้เรื่องด้วยดูที่เจตนาของนายกรัฐมนตรีบ้าง
คุณน่าจะเห็นใจชาวนาจะอดตายกันทั้งประเทศแล้วคุณเสียสละได้ไหม
รู้ไหมว่ามันไม่ว่างนี่จะต้องไป ที่ภาคอีสาน จะต้องไปภาคเหนือจะต้องไปรวบรวมกำลังมันมีพวกไหนไม่รู้มาป่วนนี่
ไม่ได้ไม่ให้ไป
มีพวกไหนไม่รู้มาป่วนอยู่แถวแถวสวนรุมนี่มันไม่ว่างเข้าใจไหม
เนี่ย ทำไม จะป่วนแผ่นดินอยู่นี่ไงออกไปไหนก็ไปไปตามพี่คุณก็ออกไป
เดี๋ยวยายนวลจันทร์นี่ต้องโดนใบสั่งแล้วยายนวลจันทร์เดี๋ยวต้องโดนใบสั่ง
ไม่ต้องเลยไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย อ่ะสรุปเลยค่ะ
สรุปอะไรจะให้นายกสรุป
สรุปสิสรุปสิเพราะว่าคุณเป็น
ถึงพี่น้องนะถึงพี่น้องบางส่วนก็ไม่กี่ร้อยคนมาจากเชียงรายมาจากโคราชศรีสะเกษมาจากสุราษฎร์มาจากถึงทั่วทุกไทยก็นะมาไม่กี่ร้อยคนของพวกเราสิ200,000 300,000 นปช.เรา
โอ้ยกูเขียว กูเขียวนายก
กูขิว กูขิวกูขิวมันมากูขิว
กูเขียวนายกกูขี้เดียดนายกโอ้ยกูขี้เดียดนายก
ขี้เดียด
เงือก
ขี้เดียด กาดรู้จักคำว่าขี้เดียดไหมอ๋อขี้เดียดแปลว่าน่ารักนายกปูน่ารัก
ว้าย อีดอกอุตภิษ
อุตพิษ
รู้ไหมคำว่าขี้เดียดทั้งเหม็นทั้งเน่า
เลขานี่ก็ส่งโพยมาให้อะไรไม่รู้อุตภอุตพิษอะไรก็ไม่มีมาให้นี่แล้วจะตอบโต้เขายังไงเนี่ยเดี๋ยวนะที่จัดการเลยนะคะ
ปูเน่า ดูนี่นะขนาดนี้ยังไม่ยอมรับผิดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องมหาประชาชน
ในที่สุ ดมวลมหาประชาชนสี่ภาคที่ได้ขึ้นมาวันนี้นะคะ อ้าวจากโคราชทำความรู้จักประชาชนหน่อย จากศรีสะเกษจากพิจิตรจากเชียงใหม่
ลำพูน จากลำพูน
จากเชียงรายน้องไป น้องไป อายเนี่ย
ขึ้นขาลำพูนค่ะขึ้นขานาย
จากเชียงรายนะคะ
กสมองกวงเนี่ยนะดูที่ขาลำพูนค่ะ
อ๋อ โอ้ลำพูน โอ้ยก็เนาะนะก็รู้อยู่ว่านายกเป็นยังไงก็ให้อภัยกันบ้างเถิดนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกาดให้กับพี่น้องเรานะคะ แล้ว ดิฉันจะบอกว่ามีของฝากกับพี่น้องอีกสองอย่าง อย่างแรกคือชาวศรีสะเกษป้าทอยบอกว่าวันนั้นป้าทอยได้พูดแล้วแต่วันนี้ป้าทอยจะมอบความสุขให้กับพี่น้องที่ในก้นบึ้งของหัวใจของป้าทอยและมวลมหาประชาชนทุกท่านที่รักในหลวงก็เลยจะมอบเพลงนี้ให้นะคะล้นเกล้าเผ่าไทยและจะจบลงด้วยกลอนสละสลวยจากนายกปูคนนี้ค่ะขอเชิญป้าทอยค่ะ
สวัสดีค่ะมวลมหาประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลาย
ขอบคุณพี่กาดค่ะ
ล้นเกล้าเผ่าไทย สูดรวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝน ฉโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงพลืดไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมีเป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกไทยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีไตบาทุลีขอพลีชีพแทน
ยายทอยจากอำเภอขุนหารตะเข็บชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษปรบมือให้ยายทอยด้วยค่ะ แล้วดิฉัน ในฐานะเป็นตัวแทนของมวลประชาชนสี่ภาค ขอฝากบทกลอนบทนี้เป็นบทกลอนสุดท้ายที่จะอำลาเวทีนี้ซึ่งเวทีนี้ก็ ให้เกียรติกับประชาชน ตัวน้อยๆของทุกภาคนะคะ ธงชาติไทย ไกวกวัดสะบัดพลิ้ว แลริ้วริ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ มวลมหาประชาชน นั่งเรียงแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงสวัย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ฟังคราวใดเลือดพล่านซ่านทั้งสวง ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทยไทยต้องครองทั้งปวง ชีพไม่ร่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยี เราร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือ พลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรี เพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องธานี แม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยร้าวใจเหลือ คือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้ บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทย บ้างฝักใฝ่ลัทธิชั่ว น่ากลัวเกรง ทุกวันนี้ศึกไกลตัวยังไม่ห่วง แต่วันสวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังสามัคคีสามัคคีสามัคคีเป็นหนึ่งขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านนายก ปูดองป่ะเนี่ยฮะ <laughs> เอาคุณนวลจันทร์ขอบพระคุณขอบพระคุณครับนี่ใช้กาดจริงเลยนะนี่
ขอบคุณ ของจริงเลยของจริงเลยขอบคุณมากๆเป็นพี่น้องชาวนา
ของจริง
ตรงๆเลย
คุณถนอมได้เวลาเอาร่มลงหรือยัง
ครับ